สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ 331 Station Coffee War นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่เที่ยวยอดฮิตของคนสัตหีบเลยค่ะ อยู่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ที่นี่มีจุดเด่นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากคาเฟ่เครื่องบินข้างหลังนี้เลยค่ะ ตอนนี้เขามีให้ขึ้นไปได้ถึง 3 ลำแล้วนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะมาก เพราะว่ามาวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดค่ะ เราได้ coffee กันมาแล้ว เป็นรูปเครื่องบินด้วย น่ารักมาก ค่าเข้าที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ ซื้อกาแฟแล้วก็ ซื้อเมนูอะไรที่เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็ รวมกับค่าขึ้นเครื่องบิน 100 บาท ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ รวมเครื่องดื่มแล้ว อร่อยมาก เข้ามาชมวิดีโออย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวแบบป่าน Channel ด้วยค่ะ
331 Station Coffee ตอนนี้ก็มีคนมานะคะ จะมี ร้านอาหารมีเป็น คาเฟ่ด้วยค่ะ คาเฟ่ขาย พวกกาแฟเครื่องดื่ม ตอนนี้คนที่มาเที่ยวก็ต้องใส่ หน้ากากอนามัยอยู่นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เขาจะมี เครื่องบินจอดเยอะเลยค่ะ เครื่องบิน ลำใหญ่ๆ Coffee War ไม่รู้ว่าตรงนั้นจะไปได้หรือ ขึ้นได้หรือเปล่านะคะ ชมบรรยากาศ เห็นเครื่องบินใหญ่ตอนนี้มีประมาณ 3 ลำค่ะ มีพนักงานโบกรถให้อย่างดีเลย นี่ก็ถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูเลยว่าคาเฟ่เครื่องบินที่นี่จะสวยแค่ไหนค่ะ ก็อยากให้ใครที่กำลังคิดอยากจะไปเที่ยวอยู่ที่นี่ก็น่าสนใจอีกที่หนึ่งของสัตหีบเลยนะคะ ถ้าอยู่แถวๆนี้ก็มาเที่ยวกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ดูข้างหลังตรงนี้จะเป็นเครื่องบินลำที่มาใหม่ค่ะ ตรงข้างหลังตรงนี้จะมีแบบรถโกคาร์ทเป็นกิจกรรมด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนู้นนะ ทางนู้นก็มีอีกลำนึงค่ะ ใครมีลูกๆหลานๆก็พามาเล่นได้ค่ะ น่าสนุกดี
แป๊บนึงนะ มันไปไม่ไหว ไปแล้วค่ะ เราขยับลงกว่านิดนึงโอ้โห
ตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะคะ ดู ขนาดของใบพัดเครื่องบินใหญ่แค่ไหนค่ะ มีที่มุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นดูที่นี่ค่ะ แล้วก็ หาอะไรกินนะคะ ตอนนี้ก็ได้แค่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ชื่นใจค่ะ ใครมาที่นี่ก็รับรองเลยค่ะว่าจะได้รูปแบบสวยๆเก๋ๆกลับไปเยอะมาก จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดิน ทั่วๆก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเดินดูที่ บน คาเฟ่เครื่องบินค่ะ ที่จอดรถก็กว้างนะคะ เป็น Coffee War จริงๆ เพราะว่า ของจาก นี้ก็จะมีเหมือนพวกเครื่องบินเก่าๆ มีเรือดำน้ำยุคเก่า นอกจากคาเฟ่แล้วใครอยากจะแบบ ช้อปปิ้งของพวก ของใช้ทหารอะไรตรงนี้ก็มีขายค่ะ รถคันเล็กอันนี้น่ารักมากเลย เหมือนทำมาจากถังอะไรสักอย่างนะคะ นี่ ได้รับผลตอบรับเยอะนะคะ ดู รถอันนี้วันธรรมดา รถก็ยังเยอะขนาดนี้เลยค่ะ เป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุด นะคะตะเลิกแต่ลูกค้าก็ยังเยอะอยู่ เป็นเฮลิคอปเตอร์เก่าก็มีโชว์ให้ดูด้วยค่ะ กิจกรรมที่นี่ถ้าใครอยากแบบ ยิงเป้าบีบีกันก็มีให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นลำแรกค่ะ มาเที่ยวที่นี่ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลูกค้าว่าอุณหภูมิทุกท่านนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนให้หนึ่งคนนะคะ คนละครึ่งใช้ได้นะคะ กี่คนจ๊ะ
อันนี้คนเดียวอะค่ะ
คนเดียวค่ะลูกค้าทานอะไรคะ
มีแบบ พวกกาแฟปั่นคาปูชิโน่ปั่น
จ้าได้จ้ะ100 บาทค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าเชิญขึ้นทางด้านท้ายนะคะ เวลาลงลงด้านหน้าจ้า มารับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
เราได้ตั๋วกันมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วของที่นี่ค่ะ ตั๋วกับเครื่องดื่มก็100 บาท แล้วก็ขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปได้เลย เขาจะให้ขึ้นจากข้างหลังเครื่องค่ะ แล้วก็ มาลงตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนจะขึ้นตรงนี้แต่ตอนนี้ให้ ลงข้างหน้าลง ขึ้นข้างหลังลงข้างหน้าค่ะ วันนี้ก็ลมแรงมาก ดูอากาศแล้วเหมือนจะ ฝนตก แต่ก็อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเลยค่ะ จะสั่งออเดอร์ข้างล่างแล้วก็จะไปรับ เครื่องดื่มข้างบนค่ะ แล้วก็อันนี้เราได้ตั๋วเบอร์ 68 พอเขาเรียกเราก็ขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นข้างหลังได้เลย คนก็มาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ใครมาเที่ยวชลบุรีอยู่แถวสัตหีบแล้วอยากมาเที่ยวแต่ว่ายังนึกที่เที่ยวไม่ออก ที่นี่ก็เป็นที่ที่ น่ามาเที่ยวค่ะ ถ้าเป็นเด็กๆนี่น่าจะชอบมากเลย คราวนี้เราจะไปดู ข้างบนกันเลยนะ เขาบอกให้ขึ้นด้านหลัง ราคา 100 บาทเลือกได้เครื่องดื่มด้วยก็ถือว่าราคาไม่แพงค่ะ น่ามาเที่ยวกัน
ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งเครื่องดื่ม
ข้างใน
เพิ่มสามารถสั่งเคาน์เตอร์ สามารถสั่งได้ที่หน้าเคาน์เตอร์
ก็มาข้างในก็คนเยอะพอสมควรค่ะ
ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลข 53 มารับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
ของกินเยอะมาก
ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลข 53 มารับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็น่ากินนะคะ เค้กบลูเบอร์รี่
ลูกค้าท่านใดสนใจจะรับประทานเค้กแตงเรามีจำหน่ายอยู่ทางด้านท้ายเคาน์เตอร์นะคะ
หมดแล้วนะคะ นี่เลย
ทางร้านของเราเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งลูกค้าค่ะ
อันนี้จะเป็นมุมที่ไม่น่าพลาดเลยค่ะ ถ้ามาต้องมาถ่ายรูปนะคะ มาชมบรรยากาศห้องนักบินค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ถึงคิวแล้วค่ะ เราจะเดินไป ด้านหน้า ดูบรรยากาศตรงนี้ก็เหมือนขึ้นเครื่องบินเลยค่ะ นี่ นั่งยาวๆไป รอคิวอยู่นะคะ
4 68 74 76 มารับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
นี่ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเราก็ไปหาที่นั่งกัน เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงโซน First Class ค่ะ จะเป็น โต๊ะใหญ่เลย
78รับเครื่องดื่มหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ 75 77 78 79รับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
สำหรับตั๋วหมายเลข55 58 49มารับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็น
ลูกค้าท่านใดที่ถือ
หัวเครื่องบินนะคะ ก็ต้องมาลอง
ตั๋วหมายเลข 55 58 49มารับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์
คิวที่จะถ่ายอะค่ะ ใครอยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ ออกมาข้างนอกแล้ว เข้ามาชมวิดีโอใครที่ยังไม่ได้กดแชร์กดไลค์อย่าลืมกดให้ช่องเที่ยวแบบป่าน Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครที่มาที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ กาแฟนะคะ มีร้านของกินด้วยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยว มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว มี อันนี้จะเป็นชีสบอลค่ะ แล้วก็มีของฝากด้วยนะคะ ร้านของฝาก อันนี้จะเป็นโซนแบบรถเก่าๆอะค่ะ รถ กองทัพเก่าๆ เท่มากเลยนะคะ มาถ่ายรูปก็ได้มุมสวยค่ะ แจ็คสไปโร่มี สมบัติด้วยค่ะ เป็นเหรียญ